ธรรมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชเรียนทิวรังอายาจทาสันติทาสัตตประจักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวายธัมมิโน อุปเสตวานิรุสันติติณ บัดนี้ อาตมาจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อสติ สดับสติปัญญาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่มานั่งอยู่นี้ เพื่อให้ เป็นประโยชน์ ต่อไป ในที่นี้ จะเทศ ว่า ในภาษิตที่ยกขึ้นว่าอนิจจาวัฏสังขารา อุปัฏฐวายธัมมิโนดังนี้ การเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ อะไรเกิด อนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวายธัมมิโน สังขารนี่แหละเกิดขึ้นมา ถ้าเรียกว่าสังขารก็คือร่างกายจิตใจนี่แหละมันเกิดขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ ทุกข์เพราะแก่ คนเฒ่าแก่ชรายั่งทุกข์แทกทุกข์แทกคนหนึ่งมันเป็นทุกข์ แล้วก็ทุกข์ด้วยการ เจ็บการป่วยการเจ็บ ไข้ได้ป่วยทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นนอนอยู่โรงพยาบาลตั้ง 1,000-2,000 คนนะ อันนี้เราหมดเที่ยง เรียกว่าสังขารหมดเที่ยงสังขารก็คือร่างกายของเรา นิรุตสันตินะ เกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ก็เจ็บก็ตาย ดับไปหายไป เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่ไม่มีที่สิ้นจบเรียกว่าทุกข์ นะ ในวันนี้ คนเกิดมาแล้วย่อมตายทุกคน ไม่ละเว้น ไม่ตายไม่มีหรอกในประเทศนี้ เป็นคนพาลก็ตาย เป็นบัณฑิตก็ตาย เป็นกษัตริย์ก็ตาย เป็นคนรักย้ายจนก็ตาย ฝรั่งอังกฤษตายทั้งนั้นเลยนักวันนี้ตายหมดเลย แต่ว่าการเวลานี่ เป็นของใครของมัน ใครอยากตายเวลาไหนก็ตายเลยมันตายไม่พร้อมกันแต่ว่าตายเนี่ย ความตายนี่เป็นทุกข์ เมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้แล้วเราจะทำอะไร เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจเข้าออกอยู่ เราจะทำอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนเราอย่างไร สอนให้สร้างความดีความงาม ให้เกิดขึ้นที่กายที่จิต มีการ ทำบุญ ให้ตนเอง การทำบุญนะบุญมันเกิดจาก ตามหลักแล้วก็ การเสียสละ การให้แก่กันซึ่งกันและกัน ปันกันก็กินเนี่ย ในครอบครัว หนึ่งหนึ่ง มีลูกมีหลานก็ปันกันกิน ไม่ขี้จิไม่ขี้เหนียว ศัพท์ว่าเรียกว่าให้ทาน มีศีล เป็นเครื่องประดับ ด้วยกายวาจาจิต กายมีศีล วาจามีศีลจิตใจมีศีล ให้กายวาจิตของเราให้งาม งามด้วยกายวาจาจิตด้วยศีล แปลว่าเว้นบาป บำเพ็ญบุญ อันนี้แหละนี่คือข้อสอง ข้อสามได้แก่การภาวนา การภาวนา เรามานั่งอยู่ในกับภาวนากันเลยนะทำจิตใจให้สงบเรียบร้อย ไม่วอกแวกเหมือนลิง นั่งสงบสุข ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ให้เข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติ ให้สำเร็จแก่ตน สำเร็จแก่ตนในชาตินี้ เมื่อเราเฒ่าแก่ชรามาแล้ว ไอ้ความตายมีทุกคนนะ จะเอาอะไรไปนะ ปรภาคเบื้องหน้า อะไรมันตาย ขันธ์ห้ามันตายมันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนหลวงปู่เปลี่ยนเนี่ย จิตมันตายไหม ต้องอ่านเอา จิตมันไม่ตายหรอก จิตนั้นมันเก็บเอาด้วยบุญด้วยกุศลด้วยความสุข เมื่อละร่างกายไปแล้วเนี่ย จิตนั้นก็ไปตามสุคติแล้วไปพบ ไปสู่สวรรค์นิพพานเลย ถ้าสิ้นกิเลสจริงๆแล้วก็ไปนิพพาน หมดทุกข์แล้ว ไม่ต้องวนเวียนมาเกิด ในภพในชาติอีกแล้ว อันนี้แหละ ดังนั้นสาธุชนทั้งหลาย เมื่อได้ฟังพระสัทธรรมเทศนาแล้ว นำไปประพฤติปฏิบัติ นำตนของตนให้ดี จะให้ได้มีความสุขต่อไป วันนี้ได้ นิมนต์หลวงตา มาเทศให้ฟัง หลวงตาก็เทศไม่เป็นหรอกแต่ว่า เทศไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่แหละ หลวงปู่เปลี่ยนก็ตาย เป็นพระก็ตาย นี่แหละความตาย เกิดขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้แหละ เมื่อเรารู้แล้วเราทำอย่างไรเนี่ย เราปฏิบัติเลย อย่าประมาทความประมาทเลินเล่อเผลอสติหรือไม่เอา เสียเวลาที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะพระพุทธศาสนา ความประมาทเนี่ยมัน ประมาทเลื่อนเล่อเผลอสติ ว่าเราจะไม่ตาย ว่าเราจะไม่เกิดไว้แก่เจ็บตายอยู่เสมอเนี่ยมันหลงนะ เกิดมาหลง หลงตน หลงตนลืมแก่ หลงแท้ลืมหมดเลย บุญก็หลงบาปก็หลงมันหลงไปนั่นแหละ นี่อย่างนี้ ความหลงเนี่ยสำคัญ ดังนั้น จึงพิจารณา ให้เกิดปัญญา ปัญญาให้มีเหตุผล ปัญญานี่เป็นทรัพย์อันประเสริฐ บุคคลผู้มีปัญญาแล้วจะรู้ดีว่า มานั่งอยู่นี่ตัวเราคืออะไรเราก็รู้ดีเรียกว่า ทางปัญญา ปัญญาเป็นทรัพย์ บุคคลจะ บำเพ็ญตนไปสวรรค์นิพพาน ก็อาศัยปัญญา ที่พระองค์ตรัสรู้แล้วก็อาศัยปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ เราจึงมาเทศให้เรา ให้ ฝึกฝนอบรม ให้มีปัญญาตามพระพุทธเจ้า จึงเป็นผู้ไม่หลง นี่แหละ นี่แหละ ปัญญาเป็นทรัพย์ บุคคลจะหาทรัพย์สินเงินทองภายนอกได้ ก็อาศัยปัญญา บุคคลจะเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นนายกเป็นทหารเป็นอะไรอะไรไม่รู้แล้ว ต้องอาศัยปัญญา ต้องอาศัยคุณธรรม อาศัยคุณพ่อคุณแม่ เป็นหลัก ประกัน คุณเราเกิดมาจากนั่นนะ ถ้าเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่เราจะไปเกิดได้อย่างไร เกิดมาแล้วท่านก็เลี้ยงดู ในบ้านเรือนหนึ่งหนึ่งในครอบครัวหนึ่งหนึ่ง เลี้ยงดู ลูก อยากให้ลูกมีความสุข นั่นแหละ อยากให้มีความสุข ตั้งแต่เกิดมาเด็กแดงเพื่อ ป้อนข้าวป้อนน้ำ นี่แหละ จนใหญ่โตมา ส่งเข้าอนุบาลเพื่อให้การศึกษาความรู้ให้มีสติปัญญาเหมือนอย่างโลกเขาเนี่ย เมื่อเข้าอนุบาลแล้วก็ส่งขึ้น เรียนตาม ลำดับ คนละ ขึ้นป.5 ป.6 ขึ้นไปคนละ พ่อแม่ก็เสียสละทรัพย์สินให้ลูก ลูกนั้นไปโรงเรียน นะ ค่าโรงเรียนก็มีค่าอะไรมันก็เยอะ เนี่ย ก็ไม่เสียดาย เพราะอยากให้ลูกดี นั่นแหละ เรียนจนจบเลย ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเลย จบ จบออกมาแล้วก็อาศัยวิชาความรู้ ทำมาหากิน ได้ยศถาบรรดาศักดิ์เพราะอาศัยการศึกษาเราเรียน เป็นขั้นตอน ให้ความรู้ความสุขอันนี้เรียกว่าคุณธรรม ดังนั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีคุณแก่เรา แก่พุทธบริษัททั้งหลายภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เทศธรรม แสดงธรรมในโลกนี้ ให้พวกเราได้รู้ได้เห็นประเทศไทย เป็นประเทศพุทธ ไม่เหมือนประเทศอื่น ให้เข้าใจอย่างนี้นะ ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานะ พระเจ้าแผ่นดินรับเอาพระพุทธศาสนามาประจำชาติไทย อย่าไปลืม ไม่ลืมไม่ได้ ดังนั้น การไหว้พระสวดมนต์ สร้างวัดสร้างวา สร้างพระพุทธรูปสร้างโบสถ์วิหาร อันนี้แหละเราจะ แสดงเห็นเป็นวัฒนธรรม ที่เจริญรุ่งเรืองใน ประเทศไทย ในพุทธศาสนา จึงได้ มี พิธีอย่างนี้แหละ มาทำบุญร่วมกันเลย อาศัย อย่างนี้แหละ มนุษย์เกิดมา ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายด้วยกัน เมื่อใครตายแล้วก็มาเป็นอย่างนี้แหละมาพรมธรรมสังเวช มาให้ทานมาภาวนา ให้รู้นะ เนี่ยพระธรรมเทศนาวันนี้เทศอย่างนี้แหละ นี่แหละ ถ้าการสร้างความดีความตาย เมื่อยังมีลมหายใจเข้า ออก เจริญภาวนาอานาปานสติ หันใจเข้ากับพุทโธพุทโธ หันใจออกกับพุทโธ ทำจิตใจให้สงบอย่างนี้แหละดีละ เรียกว่าพุทธบริษัท บริษัทของพระพุทธเจ้า นั่นนะ ไปในวัดไหนวันพระวันศีลก็เต็มวัด วัดเป็นร้อยๆพันๆอยู่ในประเทศไทยอ่ะ ทั้งบ้านนอกทั้งในกรุง เยอะเลย ทั้งอำเภออะไรโอ้โห เวลาไปก็เห็นแต่วัด อย่าไปลืมวัด ข้อวัดปฏิบัติ วัดนอก ก็คือวัฒนธรรม สวยงามสร้างโบสถ์ก็สวย หลังละหลายล้านบาทอยู่นะ ไม่รู้จักไว้ไหน มันเสียดายเพราะว่าเป็นบุญเป็นกุศล ตามพระพุทธเจ้าเทศน์ไว้แล้วผู้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างวัดสร้างโบสถ์วาอาวาสไว้ เป็นประโยชน์แก่คนสุดท้ายภายหลังนะ มันเป็นบุญ เมื่อละโลกนี้ไปแล้วนี่ ไปสวรรค์นิพพานทุน มีบุญ บุญเป็นเครื่องส่งจิต ให้ไปสู่ความสุข อันนี้เป็นหลักพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ ดังนั้น ทุกคน ต้องอาศัยบุญ คนมีบุญกันว่ามีความสุข เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขเรียกว่าอาศัยบุญ อยู่นี่แหละ ในปัจจุบันนี่ก็ดี ให้รู้จักอย่างนี้ อย่าไปหลง มียศก็เพราะอาศัยบุญ มีลาภเงินทองเข้าของก็เพราะอาศัยบุญ มีความสรรเสริญ ก็เพราะอาศัยบุญ มีความสุขในโลกนี้อย่าไปหลง เป็นบุญของเราตรงนั้นแหละ บุญให้ความสุข ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูได้ คนไม่มีบุญเลย มันกระจอกงอกง่อย เข้าใจป่ะ ไปขโมยนั่นไปขโมยอันนี้ คนไม่มีบุญนะ คนไม่มีพุทธ คนไม่มีศีล ขโมยเขาก็ได้ ได้ตำรวจไปจับหรือ ยัดเข้าตารางคนทุกข์ได้ ไม่ได้ทุกข์ในปัจจุบันนะ นั่นแหละ ตามโทสานุโทษ ถ้าไปฆ่ามนุษย์ฆ่ามนุษย์ตลอดชีวิต เข้าใจนะ แต่ก่อนประหารชีวิตไม่เอาละ เอาตลอดชีวิตอยู่โทษ โทษ จนเฒ่าจนตายในคุกในตารางนะเนี่ย นั่นแหละ นรกแล้วเด่น นรกในเมืองคน ถ้าทำไม่ดีเข้าไปนั่นแหละ ไปขโมยเขาตำรวจจับแล้วไปผล ขึ้นโรงขึ้นศาล ขึ้นนะ ไปหาทนายความหรืออะไรสารพัดเลย เนี่ย มีกฎหมายบ้านเมืองเป็นเครื่องปกครองกัน เมืองพุทธ มีกฎหมาย คุ้มครองบุคคลผู้ทำดีบุคคลผู้ทำไม่ดีก็ อาศัยกฎหมายนี้จับคนนี้ จะ เป็นโทษแล้ว อันนี้พูดในปัจจุบัน ในประเทศไทย พูดอะไร ถ้ามีบุญก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะ นายก เป็นผู้ปกครองบ้านเมือง เป็นทหาร เป็นบุคคลละ ทั่วๆไปราษฎรทั้งหลายนะ นะ ถ้าไปโกงเขาเขารับสั้นเขา อย่างนี้เป็นต้นทุกวันนี้ก็อย่างนี้แหละ นายกหิมตายละ อยากให้ ข้าราชการลูกน้องทั้งหลายมีความสุจริต ยุติธรรม ต้องมีขบวนการอย่างนี้ แต่เราก็ศึกษาไว้ พวกเรามีกิเลสทุกคนมันก็ต้องทำ เมื่อรู้ว่า เมืองไทยเป็นพุทธศาสนามีกฎหมายห้ามอย่างนี้ เมื่อถึงคราวมาแล้วเนี่ย ก็เบรกไว้ไม่ทำต่อไป เบรกตนไว้เบรกใจตนไว้ ให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อไปนะ อันนี้แหละ เหมือนรถเนี่ย มันจะชนกันก็เบรกไว้ อาตมา ได้มาบรรยายธรรมเทศธรรมในวันนี้ อาศัยศรัทธาญาติโยมนิมนต์มา เทศในงานหลวงปู่ หลวงปู่อะไรลืมชื่อมันใช่ นี่แหละ หลวงปู่เปลี่ยนนี่แหละ หลวงปู่เปลี่ยนนี่ก็นี่แหละคือธรรมะเลย ได้ยกภาษีขึ้นนะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวายธัมมิโนอุปสิตวานิรุสันติ หลวงปู่เปลี่ยนเกิดขึ้นมาแล้ว นี่ มันรุ่นเราคราวเดียวกันนะเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันนะเนี่ย อาจารย์เปลี่ยนนี่นะ เรามาอยู่วัดนี้ก่อนนะวัดรัญญาวิเวกนี่เพิ่นมาอยู่ที่หลัง เราไปอยู่ย้ายไปอยู่วัดพระอาจารย์ตื้อ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ อาจารย์เปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ท่านไปเที่ยวธุดงค์ ไปเจอกันเข้า ท่านก็มาอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนวัดนี้หลวงปู่แหวนมาอยู่ หลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนก็ทำกรรมฐานชั้นเอก ใครจะไปสู้ คนเฒ่านะ นั่งภาวนา โอ้ จิตสงบเลยมองเห็นอะไรได้คุณไม่ใช่เล่นนะ ชอบพูดตลกตลกหลวงปู่แหวนนี่ไม่พูดมากคนไม่พูดมากแต่เขาไปใกล้พูดตลกให้ฟัง เวลาเขาไปกราบนี่ท่านมองเห็นเราเนี่ยกราบไหว้ โทษ เจ้าหมาอำนาจมาแล้วเหรอคนวะ <laughs> ท่านพูดตลก <laughs> กราบท่านนะ ท่านก็พูดธรรมะให้ฟังย่อๆไม่มากหรอก นี่แหละ สมัยนั้น ครูบาอาจารย์ ยกต้น หลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวนหลวงปู่ชอบ หลวงปู่เทศหลวงปู่อะไรอะไรนะหลาย ครูบาอาจารย์รุ่นแรก แต่ก่อนบ้านมันในเมืองมันเนี่ย มันไม่มีถนนหนทางอะไรดอกมันไม่เจริญเดินเท้าทั้งนั้นแหละ เข้าป่า พายบาท แบกโคตร พ้นไปภาวนาอยู่ป่านุดงคนเสือเท่าไร ยิ่งไปภาวนา เสียข้างเหือ ถ้ามันเสื้อไปถามหลวงตามหาบัว หลวงตามหาบัวนี่ เป็นกรรมฐานเอกนะเป็นเอกละเก่งละเรื่องจิตใจนี่ เป็นผู้กล้าหาญ บางที เสือไปก็มี ไปนั่งในเจดีย์เขาก็นี่ บ้านเมืองเขาก็ว่า ตุเจ้านี่มหาขโมยมาเจาะเอา พระในกุในเจดีย์แล้วผลวะ มือค่ำมือสวนกันเลย หลวงปู่ตื้อนี่นะ เสือตามไปนะ ไปที่ไหนตามไป ไปรักษา มันอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ แล้วก็ไปข้างหน้า ตั้งเสียงหนาวพนลงมาพอ หน้าหนาวเนี่ย ไปนั่งภาวนา ให้ศรัทธาญาติโยม สุมกองไฟไว้ มา หลวงปู่ตื้อนี่ไปนั่งอยู่ในโกฏ นั่งภาวนาเพิ่นบนนอนเลย นอนเลย มีเสือเข้ามาเนี่ย เสือเข้ามามันตามหลวงปู่ตื้อมา มันก็มานั่งฝิงไฟใน เตาไฟนะรู้สึก ตื่นแต่เช้ามา ศรัทธาญาติโยมมาทำบุญมาจังหัน มันนั่งฝิงไฟแล้วมันหนาวในทางเหนือเนี่ย ไปเห็น รอยเท้า หลวงปู่ตื้อ นั่งอยู่ข้างหนึ่ง รอยเสือ ไปอยู่ข้างหนึ่ง แต่มาคนละที่หรอกไม่ใช่มาพร้อมกัน โอ้ หลวงปู่ตื้อกับเสือนี่มัน เป็นเสี่ยวกันเด้อกันไว้ มันว่าอย่างนี้ เราไปบ้านนั้นหนึ่งนะ เวลาไป พักอยู่ในโขดในวัดล้างวัดอะไรเนี่ยเขาก็หาว่าขโมย พระกรรมฐานเนี่ยท่านไม่ขโมยหรอกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ พอเพียงไปนั่งภาวนาบ่ได้อาศัยหลัก เสือมันตามไปเลย ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ประชุมกันเลย โอ้พระอย่างแบบนี้ มันจะมันนั่งเอา ของดี ในเจดีย์นี่เลยยังมันเจาะเอาของพระของดีๆเลย นั่นว่า ชวนกันมาจะมาไล่ หลวงปู่พระก็นั่งอยู่ภาวนาอยู่เลย เสียงดังว่องแวงว่องแวง มาจะมาไล่หลวงปู่หนี พอดี เมื่อถึงข้างทางเนี่ย ไอ้ลายพาดก้อนก็ไปเลย ไปกลางทาง พอดีศรัทธามาจะมาไล่มันไล่ศรัทธาหนีก่อน ไล่หนีพากันวิ่งบนต้นเหยียบหัวกันนะครับวัดไปนะ นั่นสิ โทษบ่ได้เด้อมันว่า ตื่นมาก็มาเลย แม่ก็มาถามโอ้มันบอกว่ามานั่งภาวนาไม่ได้มาขโมยหรอก พระที่ไหนขโมยอย่างเราวะ พากันเลื่อมใสอันนี้เข้าใจบ่ เพื่อกันนั่งโปรดศรัทธาอยู่นั่นนะเทศ7 วัน เทศ ศรัทธามาฟังธรรมอันนี้ เทศ ดูนะ ยังมาไล่หลวงปู่ตื้อยังมาไล่เฮาเด้อ เสือตามเฮามากัดหัวเด้อนะ เนี่ยมันอย่างนี้ประวัติมันมีอยู่ เรียกว่าพระธุดงค์กรรมฐานไปเรื่อยๆ ไปตามป่าตามดงเลย จึงมาสร้างวัดอันนี้เรียกว่าวัดป่าอรัญญวิเวก วัดป่ามีทั่วเนี่ย ไม่ใช่วัดในกรุงเทพนะ นี่แหละ อันนี้มันก็พอเวลาแล้ว พอสมควรแก่เวลาโน่พูดไปมันก็ไม่มีสิ้นจบดอก หลวงตามันก็จะมาแล้วมันจะสวดอภิธรรมแล้วนี่